ถ้าได้เกิดวันจันทร์ให้กับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่สี่นะฮะจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่สิบนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์อย่างนะครับในช่วงต้นเดือนพอดีนะฮะเรื่องแรกครับที่โดดเด่นนะฮะ คือเรื่องของการเงินครับดวงมีการใช้เงินอย่างคุ้มค่าแปลว่าเงินเข้านะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้ ใช้นะครับในสิ่งที่เราต้องการนะครับบางทีเราอาจจะ มีไอเดียนะครับอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่หรือว่าอยากทำในส่วนตัวพิเศษนะครับ ทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีครับจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของการแก้ปัญหาเด่นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเด่นเรื่องของการหมุนเงินนั่นแปลว่าพอขมวดรวมกันปุ๊บนะครับ ถ้าเราถ้าเรานะฮะมีปัญหาเรื่องเงินหรือการวางแผนเรื่องเงินทองอะไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์นี้นะครับมันมีการเคลียร์ ใจหรือก็เคลียร์อะไรบางอย่างสำเร็จนะครับนี่คือจังหวะที่ดาวมันเด่นเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็วางแผนเรื่องเงินในรูปแบบต่างๆนานานะครับจังหวะดาวอย่างครับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองเด่นนะฮะฉะนั้นนะครับการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่นถ้าใคร ที่ค้าขายโอเคครับสัปดาห์นี้หมุนเงินได้นะฮะมีโอกาสได้กำไรพิเศษและ ช่วงนี้นะ มันดีอย่างหนึ่งครับตรงที่ มันมีโชคฟลุกๆนะฮะอ่าเพราะว่าโชคนี่มันเป็นมันแปลงได้หลายแบบนะฮะโชคเป็นเงินโชคเป็นทรัพย์สินโชคเป็นยอดตัวเลขรายได้นะหรือว่าโชคเป็นเรื่องของคนมอบของอะไรพิเศษให้บางทีนะโชคเป็นเรื่องการเราได้ซื้อของที่อยากได้มานานหรือซื้อของที่อยากได้ก็เกี่ยวนะฮะเพราะว่าถ้ามันเงินไม่พอบางทีมันก็ไม่โอไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสจะซื้อนะฮะหรือมีเงินแต่ว่ามันซื้อไม่ได้เพราะว่าต้องเก็บเอาไว้ใช้นู่นนี่นั่นฮะแต่กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้มีเกณฑ์กันได้ซื้อของถูกใจไม่ว่าจะซื้อให้กับตัวเองหรือซื้อของให้กับคนที่รักนะฮะก็ยังได้นะครับเรียกว่าใช้เงินคุ้มค่านะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้ระวังป่วยไม่สบายนะฮะสัปดาห์นี้นะดูแลร่างกายดีๆครับ มันมีเหตุปัจจัยให้ป่วยไม่สบายหรือตัวเรา บางทีก็คนใกล้ตัวนะครับป่วยไม่สบายแล้วก็ เหมือนกับติดเชื้อกันมานะฮะบางคนนึงเป็นหวัดอีกคนก็จะป่วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับดูแลร่างกายตัวเราแล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวคอยเตือนเตือนเขาด้วยนะฮะระวังป่วยไม่สบายนะฮะจังหวะดาวต่อมาครับ ช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานะฮะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาอะไรต้องเคลียร์ต้องแก้นะครับสัปดาห์นี้นะโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับมันจะมีงานแทรกด่วนปัญหาฉับพลันเข้ามาให้เราต้องคิดหรือแก้ฉับพลันแบบนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็เคลียร์แล้วแก้ปัญหาได้ข้อดีช่วงนี้คือจะมีคนมาขอให้ช่วยมันคือเป็นเรื่องเด่นนะฮะคือเรื่องดีนะบางทีเป็นคนที่ เขาประทับใจถ้าเราช่วยนะครับหรือเขาจะรู้สึกดีถ้าเราได้ช่วยเขานะฮะแล้วก็อนาคตข้างหน้ามันก็จะ หรือว่าเป็นมิตรกันนะช่วยกันและกันไปได้นะครับฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ถ้าใครมาขอให้ช่วยนะครับเดี๋ยวพอจะเป็นคนที่แบบมีเครดิตนิดนึงนะฮะมีเครดิตนะไม่ใช่โอ้โห ให้ช่วยทุกเรื่องนะฮะแล้วพอเราขอให้ช่วยบ้างก็ไม่ทำอะไรให้เลยนะก็อันนี้ก็ไม่เอานะฮะเรียกว่าอ่ะสัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆให้ได้ทำแล้วกันนะฮะถ้าใครขอให้ช่วยเราสังเกตดีๆแล้วเราก็ช่วยได้ก็ช่วยนะครับช่วงดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่นแปลว่าช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโท เวลาคุยอะไรกับใครคนเชื่อถือเชื่อฟังหรือทำตามหรืออีกอย่างนึงคือ เขารับรู้ในสิ่งที่เราสื่อออกไปนะฮะฉะนั้นชาววันจันทร์นะครับถ้าช่วงนี้ จะคุยเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือกับแฟนหรือกับเรื่องลูกน้องบริวารสั่งงานอะไรก็ตามนะครับหรือจะ present งานนะฮะอะไรนะฮะหรือจะเอ่ยปากให้ใคร ช่วยหรือทำอะไรให้นะฮะสำเร็จนะครับดาวเด่นมากเรื่องของวาจานะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้การพูดคุยเจรจาการแก้ปัญหาหรือการทำอะไรส่วนตัวหรือแม้แต่การ present นะฮะหรือว่าสื่อสารออกไปคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะก็เลยบอกว่าถ้าค้าขายช่วงนี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะซื้อของเราเป็นพิเศษนะโอเคนะฮะอาจจะมีอะไรที่แบบ ลดแลกแจกแถมเล็กๆกันน้อยนะฮะก็เรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจนะครับนะเหมือนกับกระตุ้นยอดขายก็ได้นะฮะอะไรที่มันดีๆนะครับก็ มอบให้ไปด้วยนะครับ ว่าไปนะสัปดาห์นี้มันเป็นเรื่องจุกจิกนะครับ เรื่องของงานโอเคดีดีขึ้นเรื่องเงินโอเคก็มีการหมุนเงินได้และได้ซื้อของถูกใจ แล้วก็เรื่องของความรักเออดวงชูแฟนพอจะช่วยเหลือพอจะช่วยเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้นะฮะแต่ช่วงนี้ก็จะยุ่งยุ่งหรือภารกิจก็เยอะหน่อยก็อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปแบบ ตามถามไถ่อะไรเยอะนะฮะเดี๋ยวจะใช้งานอะไรก็ต้องดูจังหวะเขาด้วยนะครับแต่เขาช่วยบางอย่างให้เราได้ดีนะฮะถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับเลขมงคลครับปีนี้ศูนย์ ห้า เจ็ด แปดครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้าครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสี แดงเหลืองส้มนะฮะส่วนสีที่ต้องเลี่ยงคือสีเขียวครับวันที่ดีครับมีวันอังคารนะฮะพฤหัสแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับ แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยนะครับโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะครับกระตุ้นโชคลาภนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ